สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาบอกในเรื่องของท่านั่งที่จะช่วยฝึกบุคลิกภาพเรานะครับท่านั่งม้าเนี่ยถ้าเรานั่งถูกวิธีจะทำให้เราขี่ขึ้นไปในเลเวลที่สูงขึ้นได้อีกท่านั่งนี้เป็นท่านั่งสากลของกีฬาเดสศาสตร์เลยถ้าใครนั่งได้เนี่ยถือว่ามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็มีสมาธิที่ดีมากๆครับอ่าอันดับแรกอยากให้นึกถึงความสำคัญของการวางตำแหน่งก้นก่อนเลยนะครับถ้าเราวางตำแหน่งก้นที่ อยู่กึ่งกลางของลำตัวของเรานะครับโดยที่ไม่เอาบั้นท้ายก้นทิ้งไปแบบนี้นะครับน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะกดลงไปที่กระดูกสันหลังของม้าด้วยลักษณะของกระดูกสันหลังของม้าเนี่ยแอ่นอยู่แล้วถ้าเรานั่งกดลงไปแบบนี้อีกจะทำให้ม้าเนี่ยรับน้ำหนักมากยิ่งขึ้นดังนั้นจึงอยากให้เราแอ่นก้นขึ้นมาแบบนี้ครับน้ำหนักตัวเราจะอยู่กึ่งกลางพอดีและหลังของเราก็จะแอ่นด้วยขาของเราก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่ตรงกับลำตัวพอดีครับถ้าเราทิ้งก้นไปแบบนี้นะครับขาของเราก็จะถูกยันออกไปข้างหน้าหรือถ้าเราก้มไปข้างหน้าขาของเราก็จะเลยลำตัวของเราแบบนี้นั่นเองดังนั้นจึงอยากให้ขาของเราครับออยู่ตรงกับลำตัวแบบนี้ปลายเท้าของเราก็ควรที่จะชี้ตรงไปข้างหน้าแบบนี้นะครับมันจะทำให้น่องด้านในเนี่ยครับใช้งานอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราหันปลายเท้าออกมาแบบนี้น่องด้านในตรงนี้จะถูกเปิดออกและเราก็จะไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อที่อยู่น่องตรงนี้ด้วยดังนั้นจึงอยากให้ ผู้ขี่หันปลายเท้าตรงไปแบบนี้สังเกตส้นเท้าของเรานะครับมันก็จะไม่ไปโดนของลำตัวม้าถ้าเราหันปลายเท้าออกมาแบบนี้นะครับส้นเท้าของเราก็จะหนีบกับม้าตลอดเวลาถ้าเราไปขี่ม้าที่มันตื่นๆหรือขี้เกรงหน่อยนะครับมันก็จะทำให้ม้าเนี่ยตกใจวิ่งขึ้นไปอีกหรือบางตัวก็อาจจะรวนคำสั่งได้แต่ถ้าเราหันส้นเท้าออกมาแบบนี้ม้าจะเข้าใจคำสั่งมากยิ่งขึ้นถ้าเราใช้น่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราใส่สเปอร์นะครับสเปอร์มันก็จะไม่ไปทิ่มลำตัวของม้าเพราะว่าถ้าเราใส่สเปอร์แล้วนะครับเราไม่สามารถควบคุมขาของเราได้สเปอร์มันอาจจะไปทิ่มม้าแล้วที่เราเจอบ่อยๆก็คือม้าเป็นแผลตามลำตัวนั่นเองเกิดมาจากขาของเรานะครับที่มันคอยหนีบม้าตลอดเวลาหลายคนอาจจะเข้าใจว่าหนีบแบบนี้แล้วจะทำให้นั่งอยู่กับม้านะครับจริงๆแล้วมันเป็นการหนีบโดยการใช้ส้นเท้าไม่สามารถที่จะให้นั่งอยู่บนหลังม้าได้อย่างมั่นคงนะครับแต่ถ้าเราหันส้นเท้าออกมาแบบนี้แล้วปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้ามันจะบังคับใช้น่องด้านในพอกล้ามเนื้อถูกบังคับใช้น่องด้านในครับตรงนี้สองข้างของเราเนี่ยจะถูกค่อมอยู่บนหลังม้าทีนี้ตัวเราก็จะเป็นจุดศูนย์กลางละพอตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเวลาม้ามันเกิดวิ่งหรืออะไรเร็วๆนะครับตัวเราก็จะมั่นคงแบบนี้เลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการใส่โกนการใส่โกนควรที่จะอยู่เฉพาะปลายเท้าแบบนี้นะครับถ้าใส่เข้าไปลึกแบบนี้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือเวลาตกลงมาจากม้านะครับขามันก็จะไปยัดอยู่ในโกนแล้วก็จะไม่หลุดออกจากขาเรานั่นเองดังนั้นเราควรที่จะใส่โกนแค่ปลายเท้าประมาณนี้แล้วหันปลายเท้าตรงไปข้างหน้าพอจัดท่านั่งได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติแล้วก็มีสมาธิตลอดเวลาในการควบคุมท่านั่งเมื่อไหร่ที่ขาเราถูกยืดออกแบบนี้นะครับอ่ามันจะทำให้ขาของเราเรียวมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเราได้ใช้ กล้ามเนื้อขาทั้งหมดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขี่ยันเท้าหรือว่ายันโกนหรือว่ากดส้นเท้าลงไปมากๆนะครับเราจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อแต่เรากลายเป็นว่าเราใช้โกนแทนพอเราใช้โกนแทนนะครับเวลาไม่มีโกนนะครับเราก็จะรู้สึกว่าขี่ไม่ได้หรือว่าตกม้าได้ง่ายนั่นเองแต่ถ้าเราถูกวางตำแหน่งขาที่ถูกต้องเราไม่ได้ไปยึดติดกับโกนมากนะครับขาของเราก็ยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิมต่อให้โกนหลุดหรือไม่มีโกนเราก็ยังขี่ม้าได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ในการขี่ม้าและเราก็ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ในการ up down นั่นเองการวางตำแหน่งแขนนะครับการวางตำแหน่งแขนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับถ้าเราวางตำแหน่งแขนที่ไม่มี contact กับบังเหียนไม่มี contact ก็คือบังเหียนหย่อนแบบนี้ตลอดเวลาแล้วเราก็ขี่นั่นเองการที่ไม่มี contact กับม้าตลอดเวลานะครับมันจะทำให้ม้าเป็นอิสระพอม้าเป็นอิสระแล้วเนี่ยเขาจะตกใจเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ครับแล้วเวลาที่เราดึงเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าดึงยากหรือว่าดึงแล้วก็ไม่หยุดนั่นเองจึงอยากให้บังเหียนนะครับเป็นเส้นตรงนะครับจากเหล็กปากของม้านะครับขึ้นมาหาข้อศอกของเราพอบังเหียนเป็นเส้นตรงแล้วนะครับมันจะมี contact ตลอดเวลาเวลาเขาตื่นหรือว่าตกใจหรือวิ่งเนี่ยถ้าบังเหียนมี contact เวลาเราดึงครับเราก็จะไม่ใช้แรงอะไรมากแล้วเราก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวด้วยแต่ถ้าบังเหียนยาวแบบนี้นะครับไม่มี contact เวลาที่ม้าตกใจแล้วเราก็ตกใจเวลาเราดึงนะครับ มันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเราก็จะเสีย balance แล้วก็ตกม้าได้อย่างง่ายเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเปิดไหล่นะครับไหล่เราควรที่จะเปิดตลอดเวลาเราเปิดไหล่ตลอดเวลานะครับมันจะทำให้เวลาที่เราดึงม้ามันจะเกิดแรงที่หัวไหล่ครับแต่ถ้าเราไปห่อไหล่แบบนี้เวลาที่เราดึงม้านะครับมันจะเกิดแรงที่ข้อมือแล้วข้อมือเราจะไม่ค่อยมีแรงที่จะใช้ดึงม้าดังนั้นจึงอยากให้เปิดไหล่ตลอดเวลาเพื่อให้ใช้แรงที่หัวไหล่ในการใช้ดึงม้านั่นเองค่อยๆฝึกกันไปนะครับแล้วเราจะได้มีสมาธิเราจะได้มีสติตลอดเวลาสำหรับท่านั่งม้าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ